นี่คือมหาวิหารเมืองมิลานประเทศอิตาลีครับ Duomo di Milano ในภาษาอังกฤษครับ เป็นโบสถ์หินอ่อนขาวสไตล์โกธิกครับ สัญลักษณ์ของเมืองมิลานนะ ใช้ระยะเวลาสร้างเนี่ยถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร กว้าง เก้าสิบสอง เมตรครับ มหาวิหารหินอ่อนขนาดใหญ่อันดับ ห้า ของโลกครับ จุคนได้กว่า สี่หมื่น คนครับ รูปปั้นเล็กใหญ่กว่า สามพัน ชิ้นครับ บนยอดวิหารและในตัวโบสถ์ครับ สถานที่ที่ใครมาเมืองมิลานแล้วเนี่ยต้องเข้าจริงๆครับ ใช้ในการประท้วงเฉลิมฉลองเรียกร้องเป็นสัญลักษณ์ของเมืองครับ เป็นทุกอย่างของเมืองจริงๆครับ วันนี้พาเข้าไปในตัววิหารแล้วก็ขึ้นไปบนวิหารด้วยครับ ทัวร์ให้หมดเลยครับ พาเห็นให้หมดเลยครับ นี่คือ Duomo di Milano เมืองมิลานครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองมิลานครับ ข้างหลังผมนะครับคือมหาวิหาร Duomo di Milano ครับ นี่คือมหาวิหารที่ยิ่งใหญ่นะครับผม แล้วก็สวยมากๆที่กรุงมิลานครับ นี่ฮะ ดูครับ มหาวิหารเนี่ยเป็นมหาวิหารหินอ่อนทั้งหลังฮะ สวยงามมากครับหินอ่อนทั้งหลังเนี่ยดูนะ เมื่อก่อนมันจะขาวแบบขาวโพลนเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้อาจจะมีเหลืองบ้างเก่าไปนะฮะ แล้วก็เวลาแสงกระทบเนี่ยจะกลายเป็นสีทองอร่ามขาวขาวทองทอง เพราะว่าด้วยความที่เป็นหินอ่อนเนี่ยมันทำให้สีสะท้อนเป็นสีแบบทองทองแบบประกายนิดๆนะฮะ สวยงามมากๆที่นี่ Duomo di Milano ครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะพาไปเข้าดูข้างในด้วยนะฮะ ที่นี่สถาปัตยกรรมที่สุดยอดงานงานโคธิกศิลปะโคธิกที่ดูครับละเอียดอ่อนช้อยสวยงามของเอ่อศาสนาคริสต์นะครับผม ที่กรุงมิลานระยะเวลาการสร้างเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปี ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีไม่ผิดนะฮะ ไม่รู้กี่ชั่วคนนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีนะฮะ คือมันผ่านการทั้งสงครามเอ่อทั้งเปลี่ยนผ่านยุคปัญหาการเงินนะฮะ ช่างก็เสียชีวิตกันไปนะฮะ ก็ผลัดเปลี่ยนกันมานะฮะ ดูบริเวณฮะ ตอนนี้นี่คือเช้ามากนะ เก้าโมงกว่าๆนะฮะ ผมมาตั้งแต่ประมาณยังไม่เก้าโมงนะ นี่เก้าโมงกว่าแล้วก็ได้เก็บภาพนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอนะ เป็นความทรงจำครับนี่ Duomo di Milano นะฮะ คนเยอะมาก ข้างๆครับผมเป็นตลาดวิกตอเรียเอมานูเอลที่สองครับผมนี่ อยู่ข้างๆกันเลย คือถ้าใครมาเที่ยวที่เสร็จส่วนใหญ่เขาก็จะช้อปปิ้งที่นี่ฮะ แล้วก็จะมีร้านอาหารด้านรอบๆเนี่ยเยอะมากๆฮะ นะครับ ได้ไม่เห็นสักทีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูข้างในกันด้วยนะครับว่า มหาวิหาร Duomo di Milano เนี่ยสวยงามอลังการแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่ชั้นด้านบนฮะที่เราไปตามยอดยอดครับผมยอดยอดของของตัวปราสาทเนี่ยสวยงามมากๆครับที่ผมเห็นในวิดีโอนะโอ้โหสวยมากๆ สวยมากเป็นงานโคธิกที่แบบสวยมากๆสวยแบบ คือต้องชมว่าความภาคเพียรของ ศิลศิลปินที่สร้างเนี่ยแล้วก็ ในทุนต่างๆที่หาหาเงินหาอะไรมาเงี้ยมันมัน มันยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ยอมรับถึงความภาคเพียรของเขาจริงๆนะฮะ
ก็ผมถ่ายรูปนะแล้วก็ตะลึงอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดินมาด้านข้างครับงานฉลุเนี่ยก็เหมือนเป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ครับเดี๋ยววันนี้ครับขึ้นจากข้างบนก่อนนะแล้วก็ลงมาข้างล่างเดี๋ยวไปดูกันครับว่า สิ่งมหัศจรรย์สิ่งนี้เนี่ยที่สร้างด้วยหินอ่อนข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคเราจะเดิน ขึ้นโดย ทางนี้ฮะทางด้านข้างนะฮะแล้วก็เป็นทางบันไดครับผมทางบันได
คือรีบ
โอ้นี่บันไดยังเป็นหินอ่อนนะ
ถือว่าได้ออกกำลังกาย
มา
ออกกำลังกาย ข้างบนเลยนะเนี่ย
บรรยากาศข้างใน
ไม่ได้เจอดูร่องอะไรแบบนี้นะคะ
มีผุพังบ้าง มีผุพังบ้างเออแล้วก็มีช่อง ช่องเล็กนะฮะ ไป โอ้ย ฮะถึงแล้วใช่ไหม โอเค สักที โอเคครับขอให้ขึ้นดูมานี่ครับบรรยากาศ อ๋อ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปทัวร์กัน ขึ้นมาทางบนส่วนนี้ได้เหงื่อนะ แล้วมาก็ตึม มุมนี้ที่ผมยืนนะจะเป็นมุมที่เห็นรายละเอียดของหลังคาตัวไล่นะฮะจะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ยเป๊ะมากเป๊ะมากๆฮะ เป๊ะมากๆความเป๊ะของการสร้างเมื่อแบบ สี่ห้าร้อยปีที่แล้วดูดิแล้วก็ไล่ขึ้นมานะ เป๊ะมากๆ คือตรงเนี้ย เนี่ยคือหลังคานะ ริมนี้คือหลังคาแล้วก็นี่คือกำแพงมหาวิหารนะฮะนี่คือเราเหยียบหลังคาอยู่นะฮะ
ก็ยอดแต่ละยอดนะครับเราจะเห็นว่ามีนักบุญนะครับอยู่แต่ละยอดเลยของวิหารนะครับก็เป็นการสรรเสริญนักบุญนะครับที่ทำคุณงามความดีให้กับโบสถ์แห่งนี้ครับ
ข้างหน้านี้เรากำลังจะขึ้นไป ส่วนตรงกลางของวิหารนะฮะที่เป็นด้านหน้าบันนะหน้าบัน
จุดนี้เราถึงตัวหลังคาของวิหารนะครับ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งก่อสร้างที่แบบหลากหลายร้อยปีเนี่ยสามารถ ให้คนเนี่ยเหยียบบนหลังคาได้หลัก สองสามร้อย คนแบบเนี้ยมันแข็งแรงจริงครับ
บริเวณหลังคาของตัว มหาวิหารดูโอโมฮะ นี่ฮะหลังคานะ นี่คือหลังคานะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า จะสามารถแบก น้ำหนักได้หลักหลายตันมากๆนะฮะ ดู คนไม่รู้กี่ร้อยคนนะฮะ เหยียบหลังคากันอยู่ฮะเนี่ย นี่ฮะ แข็งแรงมาก เราจะเห็นนะฮะบริเวณยอดเสาของตัวมหาวิหารดูโอโมเดมิลานโนจะเป็นเกี่ยวกับนักบุญนะครับนักบุญต่างๆที่ยืนบนยอดฮะ บนยอดนะฮะเนี่ยเต็มเลย
แล้วก็ไม่มีนักบุญคนไหนสูงกว่าพระองค์นี้ครับคือพระเยซูนะอยู่สูงสุดแล้วก็พระองค์สีทองครับ
ช่วงไหนที่เขาบูรณะนี่แบบโอ้โหนะครับถ่ายรูปอาจจะไม่สวย วิวต่างๆของ บริเวณยอดนะฮะด้านข้างเนี่ย จะเห็นเมืองของตัวมิลานฮะนี่ แล้วอย่างมีเนี่ยฮะนักบุญนะฮะ อยู่ตามยอดต่างๆแล้วก็เห็นด้านล่างฮะ ตรงจัตุรัสที่ดูโอโมฮะ
นี่คือสนามฟุตบอลซันซีโร่ของเมืองมิลานครับมองเห็นจากวิวข้างบนได้เลย
เราจะเห็นพี่น้องนะครับกำลังเดินมาอยู่ฮะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ นั่งพักอยู่ตรงบริเวณหลังคาฮะ คือมันแข็งแรงมากๆนะ ตัวนี้ ไม่รู้ว่ายาแนวรุ่นเลยแข็งแรงมากๆดูฮะ แข็งแรงมากๆจริง โอ้โหดูฮะบริเวณพี่น้องนั่งเต็ม นี่จะเห็นว่าหินนี้ยังไม่ขัดฮะหินนี้ขัดแล้วนะ นี่รอยร่องของการขัดมันจะนวลมากเลยหินอ่อน นี่คือยังไม่ขัดนะฮะยังไม่ขัด ก็ค่อยๆไล่ขัดกันไปฮะบูรณะกันไป อีก มุมหนึ่งฮะ นี่คือการไล่ขัดหินอ่อนอยู่ฮะ นี่เนี่ยขาวนวลคืออย่างนี้ นี่คือยังไม่ได้ขัดเห็นไหมต้องรอการขัด หลังจากที่เรา อยู่บน เอ่อหลังคาดูโอโมเดมิลาโนฮะนี่คือบริเวณด้านล่างของ มหาวิหารโบสถ์ฮะก็จะ มาดูภายในกันฮะ ตอนนี้มีการสวดอยู่จริงๆฮะ อ่าสงบมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่สวดจริงกันด้วยฮะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยครับ ก็มีการสวดอยู่จริงๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปบริเวณใกล้ๆกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าบุรุษคนนี้เป็นใครนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆดูโครงสร้างของอะโตมีกล้ามเนื้อนะ จะเห็นว่าละเอียดแบบละเอียดแบบสร้างได้เก่งมากๆฮะนี่ยุคแบบ สี่ห้าร้อยปีที่แล้วนะเขาสร้างด้วยหินอ่อน สุดยอดมากๆสุดยอด
Tu che siedi alla destra del Padre.
นี่คือบรรยากาศจริงนะฮะที่ เอ่อ Duomo di Milano เนี่ยมีการสวดถึงพระเจ้าอยู่ฮะ ผมเพิ่งเคยเห็น บรรยากาศที่เป็นศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยเพิ่งได้เห็นแบบใกล้ๆอย่างนี้เลย นี่เป็นรูปเคารพของพระแม่มารีฮะ เห็นว่าภายล่างของพระแม่มารีเนี่ย จะมีนักบุญองค์หนึ่งอยู่ที่เกิดที่โรมเนี่ยฮะ ซุ้มต่อมาจะเป็นซุ้มของพระเยซูฮะนี่คือ The Last Supper ในจินตนาการฮะ นี่ฮะ ศาสดาผู้สูงสุดของศาสนาคริสต์ครับ บริเวณโสตรงกลางฮะที่กำลังทำพิธีกันอยู่ ตอนนี้ผมออกไม่ได้ฮะเพราะผมมีกล้องใหญ่อยู่นี่ฮะ ข้างนอก <laughs> ดูโอโม ดูโอโมเดอมิลานโนตอนนี้เละครับผม ฝนเละฮะคือถ้าผมช้ากว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยผมคิดว่า บนหลังคานี่ผมก็เละเหมือนกันนะฮะตอนนี้ โชคดีจังเลยที่ผมเสร็จหมดแล้วฮะหลังจากที่ดูวิธีการการสวด สรรเสริญพระเจ้าเนอะของที่โบสถ์นี้พอดีวันนี้วันอาทิตย์ครับโชคดีจริงๆนะฮะวันนี้ โอเคครับน่าจะจบคลิปได้ประมาณนี้นะ หลังจากที่ผมพยายามเก็บรูปนะครับเก็บรูปเก็บวิดีโอมาฝากด้วยนะครับ การเดินทางทุกการเดินทางของผมเนี่ยมีความหมายต่อตัวผมแล้วก็ ต่อเขาเรียกว่าต่อประสบการณ์ของคนที่ได้เข้ามาดูนะครับผมรู้สึกว่าความสุขของผมเนี่ย เป็นการแชร์นี่แหละเป็นการแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับทุกคนที่ได้เข้ามาดูนะ เป็นการแชร์ส่วนหนึ่งของความสุขผมเลยไม่ใช่แค่การเที่ยวอย่างเดียวการเดินทางออกไปที่ในมุมมองที่ เขาเรียกว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นแล้วก็ มุมมองที่ผมพยายามเปิดเผยก็เป็นการที่ เรียกว่า อยากจะ ให้เปิดโลกให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าไหนๆผมก็ได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วแล้วก็ในแต่ละที่ก็พยายามแชร์ให้ได้มากที่สุดครับ นี่คือ Duomo di Milano ครับเอามาฝากเพื่อนครับผมบ๊ายบายครับ
พอดีตอนที่ผมออกไปนะครับ พนักงานก็บอกว่าคุณไปพิพิธภัณฑ์ด้วยสิ มีพิพิธภัณฑ์อยู่นะ ผมบอกว่าเหรอ โอเค ฉันจะไป เขาบอกว่าควรไปนะ เพราะว่า หุ่นที่อยู่บนยอดวิหารแล้วก็ข้างในบางส่วนเนี่ยเป็นของปลอมนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่เก็บรักษาไว้เป็นของจริงครับ คือเขากลัวว่าของจริงเนี่ยจะตกลงมาเสียหาย มีโอกาสตกลงมาสูงมากก็เลยทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาครับ ผมก็เลยได้ไปชมนะพิพิธภัณฑ์ รูปปั้นต่างๆ ใบหน้าคนรูปร่างคนเนี่ยเรียกว่าเหมือนจริงมากๆครับเพื่อนๆ คือช่างอิตาลีเนี่ยเก่งมากๆ แล้วก็ช่างอิตาลีนะครับในหลาย ๆ ส่วนนะมีส่วนสร้างกรุงเทพมหานครของเราหลายสถานที่สำคัญครับ ช่างฝีมือของเขานั้นเก่งจริงครับรัชกาลที่ ห้า ก็ได้ว่าจ้างหลาย ๆ ส่วนนะครับ โอเคครับ นี่คือ Duomo di Milano ที่ผมเอามาฝากนะครับเพื่อนๆ